เราจะออกจากความขัดแย้งครั้งนี้ไม่ได้ ถ้าเราไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้นะคะ ในเรื่องของการที่มันมีความขัดแย้งในทางการเมืองในช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วมีผู้หนึ่ง อาจจะเป็นผู้มีอำนาจนะคะ แต่คนเหล่านั้นเนี่ยได้รับการลอยนวลพ้นผิดและไม่ได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเลยนะคะ แต่กลายเป็นคนที่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและถูกจับติดคุกอยู่ในเวลานี้คือคนตัวเล็กคือคนตัวน้อย แล้วก็ประชาชนคนธรรมดาที่ออกมาต่อสู้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาต่อสู้กับความขัดแย้งทางการเมือง ต่อสู้กับการเข้ามายึดครองอำนาจอย่างไม่เป็นธรรมของคุณประยุทธ์ในช่วงเวลาที่ผ่านมา
ก็พูดถึงประสบการณ์ในการชุมนุมแล้วก็พูดถึงในพิพิธภัณฑ์ด้วยใช่ไหมคะสิ่งของที่นำมาโชว์นะคะก็ก่อนอื่นนะคะที่ฉันเบญจาแสงจันทร์นะคะก็เป็นตัวแทนจากก้าวไกลนะคะวันนี้หลังจากที่พอมาถึงนะคะก็ได้เดินเข้าไปชมในพิพิธภัณฑ์สามัญชนใช่ไหมคะกับคุณแว่นอานนท์นะคะก็ต้องบอกแบบนี้ว่าบรรยากาศตอนแรกที่เดินเข้าไปเนี่ยก็เหมือนการมาเดินในพื้นที่ชุมนุมอีกครั้งหนึ่งเพราะมีการจัดเป็นบูธนะคะแล้วก็มีการจัดเป็นพื้นที่สำหรับการชุมนุมสิ่งหนึ่งที่เห็นนะคะก็เห็นร่องรอยของประวัติศาสตร์การต่อสู้ของภาคประชาชนนะคะไม่ว่าจะเป็นพื้นช่วงแรกที่เดินเข้าไปก็จะเห็นเป็นเป็นในเรื่องของสิ่งของนะคะแล้วก็เป็นวัตถุพยานเป็นประจักษ์พยานที่ถูกเก็บรวบรวมไว้ที่พิพิธภัณฑ์สามัญชนนะคะก็ต้องบอกว่าพอได้เห็นแล้วเนี่ยจริงๆก็ต้องบอกว่าคนในที่นี้หลายๆหลายคนเนี่ยก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการต่อสู้ครั้งประวัติศาสตร์ในช่วงที่ผ่านมาในระในระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่ ถ้าพูดถึงได้เห็นสิ่งเหล่านี้ในพื้นที่ชุมนุมมาบ้างแล้วบางคนยังไม่เคยเห็นก็อาจจะกลับไปเพื่อที่จะไปขวนขวายที่จะดูเพิ่มเติมว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันสะท้อนการต่อสู้ของภาคประชาชนในช่วงเวลาที่ผ่านมาอย่างไรบ้างเพราะที่ฉันคิดว่าไม่ใช่แค่การชุมนุมภาคประชาชนที่เป็นการชุมนุมทางการเมืองในในพื้นที่ใจกลางเมืองหลวงแต่มันมีการเก็บรวบรวมวัตถุพยานต่างๆที่ มีการต่อสู้ของภาคประชาชนในพื้นที่ต่างๆมารวบรวมไว้ด้วยนั้นเรื่องนี้ที่ฉันคิดว่าเป็นเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะที่เราก็ต้องขอบคุณพิพิธภัณฑ์สามัญชนที่สามารถที่จะรวบรวมสิ่งของเหล่านี้นะคะมาไว้ที่พิพิธภัณฑ์ได้นะคะมันทำให้มีคุณค่าอย่างมากมายในการที่พวกเรานะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะสามารถที่จะเรียนรู้และรับรู้คุณค่าของสิ่งเหล่านี้ไปพร้อมกันได้แล้วมันยังถูกบันทึกเก็บไว้ให้กับคนในอนาคตให้กับลูกหลานเราที่ในอนาคตเขาก็จะได้เห็นนะคะว่าการต่อสู้ในช่วงประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการต่อสู้อย่างไรบ้างและมีมีช่วงชีวิตมีประวัติศาสตร์ระหว่างบรรทัดที่มันยังไม่ได้ถูกเล่าถึงอย่างไรบ้างจนมาถึงวันนี้และถึงอนาคตข้างหน้าด้วยเก็บไว้ให้ลูกหลานเราได้ดูในอนาคตข้างหน้าด้วยค่ะโอเคค่ะก็อย่างนี้นะคะต้องบอกว่าในในส่วนของทางพรรคก้าวไกลเองเนี่ยในทุกๆครั้งที่มีการชุมนุมจริงๆต้องบอกว่าเราเชื่อมั่นอย่างแบบนี้ก่อนนะคะว่าเราต้องยืนยันว่าเราเชื่อมั่นในการที่ พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถที่จะร่วมชุมนุมหรือใช้สิทธิเสรีภาพของตัวเองเนี่ยในการเข้าร่วมในการชุมนุมได้นะคะแล้วก็ดิฉันคิดว่าอันนี้มันเป็นสิทธิเสรีภาพที่ถูกรับรองไว้ในกฎหมายรัฐธรรมนูญอยู่ทุกฉบับอยู่แล้วนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นนะคะในรัฐบาลที่ผ่านๆมานะคะในจริงๆอาจจะต้องบอกว่าทุกยุคทุกสมัยด้วยก็ได้ก็ตามนะคะแต่ว่าเราเห็นการปราบปรามพี่น้องประชาชนอย่างหนักในช่วงยุคของคุณประยุทธ์จันทร์โอชาในระยะเวลาสี่ปีห้าปีจริงๆต้องบอกว่าก่อนสี่ปีห้าปีนี้เนาะเพราะว่าคุณประยุทธ์เนี่ยก็ เรียกว่าครองอำนาจมานานเกือบเกือบเก้าปีแล้วในวันนี้นะวิชนะคะก็ก็มีการเข้ามาจับกุมประชาชนแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะจนทำให้วันนั้นเนี่ยแซนด์วิชเองเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ของการต่อสู้ อย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะอันนี้ก็ต้องต่อเนื่องมาถึงรัฐบาลปัจจุบันเราก็ยังเห็นการใช้กฎหมายนะคะที่บิดผันแล้วก็ใช้กฎหมายในเชิงนโยบายที่เข้ามาปราบปรามการใช้สิทธิเสรีภาพของประชาชนแม้เราจะอยู่ในรัฐบาลของการเลือกตั้งแล้วก็ตามสิ่งนี้จึงเป็นเครื่องมือเป็นเครื่องพิสูจน์ค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในทุกๆรัฐบาลที่ผ่านมาก็อาจจะใช้เครื่องมือที่แตกต่างกันออกไปไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือในรูปแบบของความรุนแรงในสมัยรัฐรัฐบาลที่ใช้อำนาจเต็มอย่างรัฐบาลเผด็จการเองก็ตามหรือรัฐบาลที่เป็นรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งนะคะก็จะใช้กฎหมายที่เอ่อเรียกว่ามา ควบคุมการแสดงออกของพี่น้องประชาชนนะคะสิ่งหนึ่งที่พรรคก้าวไกลยืนยันนะคะแล้วเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ไม่อาจจะพูดแค่ภาพเล็กๆได้มันต้องพูดถึงเรื่องของ ฉันทามติอย่างหนึ่งในการที่จะต้องพูดถึงเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญด้วยนะคะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่พรรคก้าวไกลพูดแล้วว่า นโยบายทางการเมืองของพรรคก้าวไกลเนี่ยจะต้องพูดถึงเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญการเลือกตั้งในการเลือกตั้งหกหกที่จะมาถึงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย รัฐธรรมนูญมีความสำคัญอย่างไรแน่นอนรัฐธรรมนูญฉบับนี้มันไม่ได้มาจากเสียงของพี่น้องประชาชนอยู่แล้วนะคะมันก็มาจากกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งเท่านั้นที่เป็นคนร่างขึ้นมาพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยพอมันถูกร่างมาเพื่อคนกลุ่มใดกลุ่มกลุ่มหนึ่งเนี่ยสิ่งหนึ่งที่มันเกิดปัญหาแล้วก็ส่งผลกระทบมาถึงวันนี้แน่นอนมันก็มาจากความขัดแย้งส่วนหนึ่งของการออกแบบรัฐธรรมนูญที่มันไม่ได้เอื้อประโยชน์ให้กับประชาชนเลยที่มันไม่ได้ถูกออกแบบมาจากพี่น้องประชาชนและไม่ได้ถูกสถาปนาการออกแบบเรื่องนี้มาจากประชาชนและนี่จึงเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นเวลาพูดกรอบใหญ่เนี่ยการแก้ไขรัฐธรรมนูญจึงเป็นเรื่องสำคัญเช่นกันในการที่จะออกแบบกฎหมายให้กับประเทศนี้นะคะในการในการที่ทีนี้พอเราออกแบบกฎหมายหลักหรือว่า
หลักการใหญ่ๆร่วมกันแล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องพูดถึงด้วยก็คือเรื่องของกฎหมายรองที่เป็นกฎหมายลูกไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพรกฉุกเฉินเองนะคะในเรื่องของพรบชุมนุมเมื่อสักครู่คุณเป่าก็ได้พูดไปแล้วใช่ไหมคะในเรื่องของการแจ้งการชุมนุมเองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทางพรรคก้าวไกลเนี่ยก็มีการยื่นแก้ไขนะคะร่างพรบชุมนุมไปแล้วเช่นกันนะคะแล้วก็จริงๆมีการเสนอเรื่องนี้สู่สภาไปแล้วนะคะแล้วก็ส่งข้อสังเกตไปที่คณะรัฐมนตรีแต่สุดท้ายวันนี้เนี่ยแน่นอนก็ยังนิ่งและไม่มีการตอบรับเพราะว่าเราก็ต้องยืนยันว่าพรบชุมนุมฉบับนี้มันถูกออกมาโดยสนชมันถูกออกแบบมาโดยระบอบประยุทธ์ทั้งสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็อาจจะไม่เห็นด้วยกับการแก้ไขในครั้งนี้นี่เป็นสิ่งหนึ่งที่เราคิดว่า เราไม่ใช่แค่แก้ไขรัฐธรรมนูญแต่เราต้องแก้ไขกฎหมายลูกต่างๆนะคะในช่วงที่ออกมาในช่วงของยุคสมัยของคสช.ที่ออกมาในช่วงยุคสมัยของสนช.ที่ไม่มีสภาที่มาจากการเลือกตั้งของพี่น้องประชาชนแล้วก็ไม่ใช่แค่แก้ไขกฎหมายทุกฉบับนะคะที่ออกมาในช่วงสมัยสนช.แต่ยังต้องพูดถึงการยกเลิก ตัวที่เป็นมาตรา สี่สิบสี่ ที่วันนี้เนี่ยมันถูกปรับแก้แล้วก็ถูกเข้าไปใช้ถูกถูกรวมไปไว้อยู่ในรัฐธรรมนูญแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายเนี่ยมันก็ต้องไปตอบโจทย์ในเรื่องของการที่เราต้องไปพูดถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญและการยกเลิกกฎหมายที่เป็นที่เราไม่ควรจะเรียกว่ากฎหมายนั่นก็คือมาตรา สี่สิบสี่ ออกทุกฉบับด้วยนะคะแล้วก็จริงๆในช่วงที่ผ่านมาเราก็มีการยื่นแก้ไขนะคะเราก็ยื่นปลดล็อกมาตรา สี่สิบสี่ ทุกฉบับแล้วแต่ว่าก็อย่างที่เราเห็นกันดีว่าสภาก็ปัดตกไปนะคะเอ่อเมื่อสักครู่พูดถึงพรกฉุกเฉินนะคะก็มีการยื่นขอแก้เช่นกันแต่ว่าก็ถูกสภาปัดตกนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำให้เห็นเลยว่าในช่วงยุคเรียกว่าเก้าจะเก้าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเราทำอะไรได้ยากมากถ้าเสียงของพี่น้องประชาชนเนี่ยมันไม่ได้ถูกตีความว่ามีความหมายสำหรับคนพวกอย่างอย่างระบอบประยุทธ์อีกต่อไปเพราะว่าวันนี้เนี่ยเราต้องยืนยันให้ชัดเจนก่อนว่าระบอบประยุทธ์เนี่ยมันเกาะกินแล้วมันเอ่ออยู่กับเรียกว่าหลักกฎหมายทุกๆฉบับเกือบๆทุกๆฉบับของสังคมไทยแล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่แค่กฎหมายเท่านั้นแต่มันถูกกระจายอำนาจไปอยู่ในส่วนของกระบวนการยุติธรรมทั้งระบบด้วยไม่ว่าจะเป็นตำรวจอัยการศาลหรือแม้แต่ฝ่ายความมั่นคงต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆมันต้องปฏิรูปกฎหมายทั้งระบบอีกด้วยนะคะแล้วก็ แน่นอนในเรื่องไม่ไม่ใช่แค่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไม่ใช่แค่แก้กฎหมายที่เป็นกฎหมายลูกต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมและการคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชนนะคะ แต่ว่าเราต้องพูดถึงในเรื่องของการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมทั้งระบบอีกด้วยนะที่ฉันคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญสามเรื่องใหญ่ๆก่อนนะคะที่คิดว่าพรรคก้าวไกลได้คุยกันมาตลอดและหลังจากนี้เนี่ยเราคงต้องเดินหน้าเข้าสู่การเลือกตั้งหกหกที่จะมาถึงไม่ว่าจะมาถึงเร็วหรือถึงช้าแต่สิ่งหนึ่งที่เรามีฉันทามติและเรามีเจตจำนงร่วมกับพี่น้องประชาชนและเราแจ้งกับพี่น้องประชาชนอื่นได้ด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยทำไปควบคู่กันได้ทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นประเด็นในเรื่องของการร่างรัฐธรรมนูญหรือการแก้กฎหมายลูกต่างๆหรือแม้แต่การปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมทั้งระบบให้มันเป็นกระบวนการยุติธรรมที่มันยึดโยงกับประชาชนจริงๆแล้วก็อย่างที่คุณเป่าพูดไปในช่วงแรกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราจะแก้ปัญหาความขัดแย้งในครั้งนี้ที่มันร้าวรึกกินเวลายาวนานแบบนี้มากกว่าหนึ่งทศวรรษได้อย่างไรด้วยดิฉันคิดว่าสุดท้ายนะคะเราคงจะต้องพูดถึงการนิรโทษกรรมให้กับกลุ่มคนที่ณวันนี้เนี่ยแค่แสดงออกทางการเมืองอ่ะแต่เขาเนี่ยก็กลายเป็นผู้ต้องหาคดีทางการเมืองแล้วก็หลายคนเนี่ยมีคดีทางการเมืองอยู่นะคะก็ต้องบอกว่าการนิรโทษกรรมจะเป็นทางออกที่สามารถที่จะลดความขัดแย้งในประเทศนี้ในการเลือกตั้งครั้งหน้าและหลังการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยถ้าเราไม่พูดเรื่องนี้แล้วคืนความยุติธรรมให้กับคนที่อยู่ในเอ่อเรียกว่าคนที่อยู่ในการต่อสู้ในครั้งนี้ในช่วงระยะเวลากว่าทศวรรษที่ผ่านมาดิฉันคิดว่าประเทศไทยจะไม่มีอนาคตและเดินต่อได้ลำบากมากเพราะฉะนั้นนี้ก็น่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่พรรคก้าวไกลให้ความสำคัญและคิดว่าจะเดินต่อค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไม่อย่าเพิ่งส่งครับ ขอถามนิดนึงคือฟังดูแล้ว โอ้โห เสนอทั้งแก้รัฐธรรมนูญ แก้พรบชุมนุม พรกฉุกเฉิน ประกาศคำสั่งคสช โอ้ยยังไม่ผ่านสักอันเลย <laughs> แต่ว่าขอขอถามไม่รู้จำรายละเอียดได้ไหมว่าพรบชุมนุมที่มีข้อสังเกตที่เคยเสนอไปนี่มันมีประเด็นอะไรบ้างครับ
ค่ะก็มีประเด็นหนึ่งประเด็นสำคัญก่อนนะคะก็คือว่าการแจ้งการชุมนุมนะคะจริงๆแล้วการแจ้งการชุมนุมเนี่ยจะต้องไม่เป็นการแจ้งแต่ว่าจะต้องสามารถทำได้เลยนะคะเราต้องยืนยันก่อนว่าการพอการแจ้งการชุมนุมเนี่ยมันจะต้องพูดถึงในหลักว่าการไม่ต้องว่าไม่คือในการแจ้งเนี่ยเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ทั้งหมดที่อยู่ในกระบวนการเนี่ยนะคะสามารถที่จะมาอำนวยความสะดวกให้ได้อย่างเช่นสมมติว่าวันนี้เนี่ยเราไปยื่นไปชุมนุมนะคะเพื่อที่จะเสนอเสนอขอแก้ไขกฎหมายสักหนึ่งฉบับแต่ว่ากลายเป็นว่าคือสุดท้ายเนี่ยเราถูกลิดรอนสิทธิเสรีภาพในการยื่นขอแก้กฎหมายพี่น้องประชาชนไม่มีสิทธิ์ตรงนั้นหรือไม่อันนี้ไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นต้องยืนยันว่าเราสามารถที่จะไม่ต้องแจ้งการชุมนุมได้นะคะเราต้องยืนยันแบบนี้ก่อนแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ที่ดูแลในทุกส่วนเนี่ยสามารถที่จะอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนได้ใช้สิทธิเสรีภาพของตัวเองในการเข้าร่วมการชุมนุมได้นะแล้วจริงๆเรื่องนี้มันก็เป็นหลักการตามรัฐธรรมนูญอยู่แล้วด้วยนะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวพรบหรือกฎหมายลูกเนี่ยมันอาจจะออกมาขัดกับกฎหมายรัฐธรรมนูญก็เป็นไปได้อันนี้ก็เป็นดิฉันคิดว่าเป็นใจความสำคัญอย่างมากในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่ผู้คนโดนคดีเยอะมากเนี่ยก็มาจากเรื่องของการแจ้งการชุมนุมเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะก็ยืนยันแบบนี้นะคะว่าในส่วนของพรรคก้าวไกลเนี่ยยังยืนยันว่าการที่จะเราจะออกจากความขัดแย้งในครั้งนี้ที่มันร้าวลึกยาวนานมามากกว่าทศวรรษด้วยเนี่ยนะคะเราทำไม่ได้เลยถ้าเราไม่มีการนิรโทษกรรมทางการเมืองและไม่คืนความยุติธรรมให้กับผู้ที่ได้ร่วมชุมนุมทางการเมืองในช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วก็เป็นการใช้กฎหมายอย่างบิดผันในช่วงหลังจากการรัฐประหารในปีห้าเจ็ดเป็นต้นมาด้วยแต่ว่าเราต้องไม่นิรโทษกรรมให้กับกลุ่มผู้ที่ใช้อำนาจอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของนายกในสมัยนั้นก็คือคุณประยุทธ์นะคะเพราะนั้นก็การนิรโทษกรรมตั้งแต่หลังปีห้าเจ็ดเป็นต้นมาเนี่ยเป็นข้อเสนอหนึ่งที่พรรคก้าวไกลเสนอในชุดนโยบายการเมืองไทยก้าวหน้านะคะแล้วก็จริงๆแล้วต้องบอกว่าเราไม่นิรโทษกรรมให้กับเจ้าหน้าที่รัฐที่ใช้อำนาจอย่างไม่ชอบธรรมแล้วก็บิดผันกระบวนการใช้กฎหมายในช่วงปีตั้งแต่ปีห้าเจ็ดเป็นต้นมานะคะแล้วก็จริงๆต้องมีการตั้งจริงๆอย่างที่คุณเป๋าบอกไปอะว่ามันบอกมันอ่อนไหวมากกับการพูดถึงเรื่องนี้เราจะนิรโทษกรรมให้ใครบ้างไม่นิรโทษกรรมให้ใครบ้างเนี่ยมันต้องไปผ่านคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาเพื่อกลั่นกรองในเรื่องนี้และคนที่อยากจะเข้ากระบวนการนี้ก็สามารถตัดสินใจได้ด้วยว่าเขาอยากจะเข้ากระบวนการในการนิรโทษกรรมหรือไม่แต่ว่าอันนี้ต้องกันคนที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐที่ส่งผลกระทบแล้วก็ใช้อำนาจภายใต้การบังคับบัญชาของพลเอกประยุทธ์ออกไปก่อนนะคะแต่ว่าก็ในระดับแกนนำหรือว่าในระดับที่ มีเรียกว่าเข้าร่วมชุมนุมเนี่ยสามารถที่จะใช้สิทธิ์ในการที่จะเข้าสู่กระบวนการนิรโทษกรรมในครั้งนี้ได้ด้วยนะคะอันนี้ก็ ผ่านกระบวนการในการคัดกรองของคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาเพื่อคัดกรองในเรื่องนี้ นะต้องบอกแบบนี้แต่ว่าดิฉันคิดว่าสุดท้ายแล้วอ่ะการนิรโทษกรรมเนี่ยคือปลายทางของทุกเรื่องนะแต่ว่าเราจะไม่พูดถึงเรื่องของเอ่อการใช้กฎหมายที่บิดผันของรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ไม่ได้เลยนะคะสุดท้ายเนี่ยอย่างที่ถามไปเมื่อสักครู่ว่าแล้วเราจะนิรโทษกรรมอะไรบ้างคนที่โดนคดีพรกฉุกเฉินคนที่โดนคดีอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองคดีอาญามาตราหนึ่งหนึ่งหกคดีที่เกี่ยวกับพรบคอมพิวเตอร์กลุ่มเหล่านี้จะนิรโทษกรรมเขาด้วยไหมเรายังยืนยันแบบนี้ว่า การใช้กฎหมาย อาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งหกหรือการใช้พรบคอมพิวเตอร์ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเป็นการใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ทางการเมืองทั้งสิ้นและนี่คือการต้องโทษหรือต้องคดีในฐานะผู้ต้องขังหรือว่าผู้ถูกกล่าวหาที่เป็นนักโทษทางการเมืองทั้งสิ้นซึ่งเราก็อย่างที่บอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยในสถานการณ์การเมืองตั้งแต่หลังพลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจเนี่ยจะต้องเข้าสู่กระบวนการในการตัดสินใจในเรื่องของการนิรโทษกรรมครั้งนี้ทั้งหมดนะคะไม่เพียงเท่านั้นที่ฉันคิดว่าการนิรโทษกรรมอย่างที่พูดไปแล้วว่าคือกระบวนการปลายทาง
การแก้ไขกฎหมายระหว่างทางก็ต้องทำไปพร้อมกับการนิรโทษกรรมในครั้งนี้ด้วยไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขกฎหมายที่ส่งผลทำให้วันนี้เนี่ยมีนักโทษทางการเมืองเนี่ยถูกคดีทางการเมืองอยู่เยอะมากที่สุดในประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยนะคะที่ฉันคิดว่าการแก้ไขกฎหมายอย่างกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งหกหรือการแก้ไขกฎหมายการการบิดเบือนการใช้กฎหมายของพรบคอมพิวเตอร์เนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราคงจะต้องเอ่อทำไปพร้อมกันกับการนิรโทษกรรมด้วยนะคะแล้วก็แก้ไขกฎหมายเหล่านี้เพื่อให้มันคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนจริงๆไม่ใช่ริดรอนเสรีภาพของประชาชนเหมือนในช่วงเวลาที่ผ่านมานะและที่ฉันคิดว่าอันนี้ก็คือเป็นสิ่งหนึ่งที่มันมีระยะสั้นระยะกลางระยะยาวของมันเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นการพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยมันจะพูดเดี่ยวๆในเรื่องของการแก้ไขหรือร่างพรบนิรโทษกรรมอย่างเดียวไม่ได้คือต้องพูดทั้งกระบวนการทั้งระบบแล้วก็ต้องพูดถึงเรื่องของการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมด้วยนะคะซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็คงต้องปฏิรูปตั้งแต่กระบวนการต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำเพราะว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับการนิรโทษกรรมในครั้งนี้ด้วยนะคะเพราะว่าคนที่ใช้กระบวนการทางกฎหมายไม่ว่าจะเป็นตำรวจอัยการหรือว่าศาลผู้พิพากษาและไปจนถึงราชทัณฑ์เนี่ยทุกคนมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเรียกว่าการต่อสู้ทางการเมืองและสถานการณ์ทางการเมืองในช่วงเวลาที่ผ่านมาล้วนแล้วแต่อยู่ในกระบวนการเหล่านี้ทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นการการพูดถึงนิรโทษกรรมอย่างเดียวเนี่ยทำเดี่ยวๆไม่ได้นะคะและดิฉันคิดว่าสุดท้ายด้วยระยะเวลาที่ค่อนข้างจำกัดนะคะดิฉันก็อยากจะพูดถึงว่าเมื่อมีระยะต้นระยะกลางระยะยาวแล้วสิ่งที่พรรคก้าวไกลยังเสนออีกด้วยก็คือการที่ให้ประเทศไทยเนี่ยต้องเข้าเอ่อเรียกว่าเข้าลงนามสัตยาบันกับ ไอ ซี ซี ด้วยซึ่งเรื่องนี้เรายืนยันแบบนี้มาตลอดนะคะเมื่อศาลในประเทศไทยไม่สามารถที่จะเป็นที่พึ่งหรือเมื่อกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยเนี่ยไม่สามารถที่จะเป็นที่พึ่งพิงหรือเป็นที่พิงหลังสุดท้ายให้กับพี่น้องประชาชนได้แล้วที่ฉันคิดว่าการที่เราสามารถที่จะยื่นเรื่องต่อศาลอาญาระหว่างประเทศได้ด้วยในการเข้ามาแก้ไขสถานการณ์ในเรื่องของการปราบปรามประชาชนในเรื่องของการใช้กฎหมายที่บิดผันหรือการล้อมปราบประชาชนกลางเมืองหลวงในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นอีกทางหนึ่งที่คิดว่าเรื่องนี้ควรที่จะต้องผลักดันด้วยในอนาคตแล้วคิดว่าเราจะออกจากความขัดแย้งครั้งนี้ไม่ได้ถ้าเราไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ได้นะคะในเรื่องของการที่มันมีความขัดแย้งในทางการเมืองในช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้วมีผู้หนึ่งอาจจะเป็นผู้มีอำนาจนะคะแต่คนเหล่านั้นเนี่ยได้รับการลอยนวลพ้นผิดและไม่ได้เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเลยนะคะแต่กลายเป็นคนที่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมและถูกจับติดคุกอยู่ในเวลานี้คือคนตัวเล็กคือคนตัวน้อยแล้วก็ประชาชนคนธรรมดาที่ออกมาต่อสู้ในช่วงเวลาที่ผ่านมาต่อสู้กับความขัดแย้งทางการเมืองต่อสู้กับการเข้ามายึดครองอำนาจอย่างไม่เป็นธรรมของคุณประยุทธ์ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นคิดว่าดิฉันคิดว่าชุดเรื่องราวพวกนี้ค่ะไม่ว่าจะเป็นการลงนามสัตยาบัน ไอ ซี ซี การพูดถึงพรบนิรโทษกรรม การนิรโทษกรรมทางการเมือง คืนความยุติธรรมให้ประชาชน และการแก้กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการทางการเมือง แก้กฎหมายที่ริดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนเนี่ยทุกอย่างก็ต้องทำไปพร้อมกัน และนี่เป็นข้อเสนอของพรรคก้าวไกลที่คิดว่าหลังเลือกตั้ง หกหก เนี่ยคงต้องดำเนินการและทำต่อทันที ไม่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราจะเป็นรัฐบาลหรือไม่เป็นนะคะ แต่ว่าคือในเรื่องเหล่านี้มันสามารถทำได้ในกระบวนการรัฐสภานะคะ คือเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังหลังการเลือกตั้งเราก็คงดำเนินการต่อเลยในทันทีค่ะ ขอบคุณค่ะ